สบายดีพี่น้องปองปายเมิดสุขุสุคนเนาะ โอ้ยมื้อนี้สาวัน กะสิมา มีเรื่องเว้าพี่น้อง มีเรื่องอยากเว้า เรื่อง ดินดินดอนๆแหละพี่น้องเอ้ยสาวันก็บ่เข้าใจคือกันเนาะ เออเพราะว่า สิมาถามเนาะ หมู่คู่ เออ ชาวอ่า YouTube หมู่คู่นำกันเนาะถามว่ามันสมควรบ่บ่สมควรบ่เนาะดินเฮา ดินนาเฮาแต่ว่าหมู่หามามามาดุดเอาหั้นนะพี่น้อง เออมาดุดเอาทางแล้วก็คำหนึ่งก็บ่ได้มาเว้ามาโอ้มาลมกับสวรรค์เนาะ เออ หั้นนะแล้วก็มาดุดเอาทาง อืมเรียบร้อยแล้วพี่น้องสวรรค์ไปเบิ่งสวรรค์ก็บ่จักสร้างสิว่าเนาะอืม สวรรค์ก็บ่ได้หลายเรื่องสวรรค์ว่าสิเฮ็ดซื้ออ่าเสาซีมังนะพี่น้องไปเฮ็ดรั้วตันเลยสวรรค์ว่า ในเมื่อเขาก็บ่มาเว้ามาว่านำเราเนาะเขาก็ได้โทรมาเขาก็โทรมาหาสวรรค์แล้วสวรรค์ก็ว่ามีหยังให้มาเว้ากันอยู่เรือนเออ เจ้าอยากได้ดินข้อยเจ้าก็ต้องมาหาข้อยอยู่เรือนสวรรค์ก็เว้าจักแม่นบ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะเออ จักถูกบ่ถูกแล้วสวรรค์ก็ว่าจั่งซั้นล่ะอืม แล้วบัดนี้หั้นเขาก็ บ่มาพี่น้องจนเฒ่าปานนี้ปัจจุบันนี้เขาก็บ่มาหาสวรรค์ สวรรค์ไปเบิ่งแล้วก็เขาก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วทางเขาดุดเขาถมเรียบร้อยแล้ว ดุดทางเขาไปหานาเขาพี่น้อง อือ สวรรค์ก็ว่าสวรรค์สิบ่ยอมเลยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจั่งใด เขาผู้เอาเขาก็เป็นพนักงานพี่น้องเอ้ย อือสวรรค์ก็บ่อยากเว้าบ่งชื่อเนาะ อืม เขาก็สิคิดว่าเขาเฮ็ดถูกต้องบ่หรือแนวใดหั้นนะ ปกติแล้วเราอยากได้ของหมู่เนาะเราก็ต้องไปหาหมู่แต่ว่าอันนี้หั้น เขาบ่มาหาสวรรค์หั้นนะ อืมเขาได้เฮ็ดโดยอั่นพลการว่าซั้นซะอืม แต่บัดนี้สวรรค์แหละ สิไปหาเขาพี่น้องเอ้ย และสวรรค์ว่านั่งคิดทบทวนมันสมควรอยู่บ่ที่ว่าสวรรค์เขาอยากได้ดินสวรรค์แต่ให้สวรรค์ไปหาเขาอยู่พู้น อืม พี่น้องว่ามันถูกต้องบ่ล่ะ อืมคอมเมนต์บอกสวรรค์แหน่เด้อไผรู้แบบกฎหมายทางด้านนี้หั้นนะ สวรรค์ก็บ่รู้คือกันหั้นนะ อืมถ้าว่าสวรรค์ไปเฮ็ดปึบปับหั้นนะไปปักหลักรั้วกั้นหั้นนะ สิผิดเขาบ่หั้นนะสวรรค์ก็ บ่มีอ่าสวรรค์บ่ได้เรียนสูงว่าซั้นซะบ่รู้กฎหมายทางด้านนี้เนาะอั่นถ้าไผรู้ก็ให้คอมเมนต์บอกสวรรค์แหน่เด้อหั้นนะ อืมนาสวรรค์หั้นอยู่เซโนพี่น้องไปซื้ออยู่หั้น อืมซื้ออยู่มาได้หลายปีแล้วพี่น้องแล้วบัดนี้เขาเลย เขาบุกเบิกเขาเฮ็ดทางเข้านาเขาพี่น้องเอ้ยอืมเขาเลยดูดเอาดินนาสวรรค์ สวรรค์เขาบ่จักสร้างสิว่า หั้นนะ เขาก็บ่มาตกลงบ่มาเว้าบ่มาเจรจาเนาะ อืม เขาก็เป็นพนักงานผู้หนึ่งได้พี่น้องอืมเป็นตำรวจเด้พี่น้องเอ้ย เขาก็สิคิดว่าเอายศถาบรรดาศักดิ์ตำรวจเขา มามามา มาข่มเหงเราบ่จักหั้นนะเขาจึงเฮ็ดจั่งซั้นเนาะพี่น้องเนาะ สวรรค์หากคิดว่าแนวนั้นเดะอืม หั้นนะ แต่ว่าไผฮู้กฎหมายหรือว่ามีช่องทางเนาะสิบอกสิแนะนำสวรรค์ก็ให้คอมเมนต์มาบอกสวรรค์แหน่เด้อพี่น้องเอ้ยสวรรค์ก็บ่มีบ่ฮู้ว่าซั่นซะว่าสิเฮ็ดจั่งใดหั้นนะในเมื่อมันเป็นแบบนี้แล้วหั้นนะอืมเฮาก็ว่าบ่ย่าบ่ยอม แต่ว่าเขาก็บ่สนหั้นนะพี่น้อง อืมเขาหูทวนลมว่าซั่นซะอืมอะเด้อในนั้นแหละพี่น้องเอ้ยถ้าว่ามื้ออื่นวันอาทิตย์นี่สวรรค์สิไปเบิ่งว่าสิเว้าสิตกลงกันแนวใดนะอืมก็มีเพิ่นก็มาอันน่ะสวรรค์มาเว้าจังก็เจ้าของผู้สวรรค์ซื้อนำหั้นเขาก็เว้าว่าย้านของตาบ่เห็นเนาะพี่น้องคันฟังสรุปแล้วก็คล้ายๆ คือแบบว่าเว้าคู่กันเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่อืมหั้นนะ <coughs> อะเด้อมีหยังกะไผมีคำคิดคำเห็นอยากแนะนำสวรรค์กะมาคอมเมนต์บอกสวรรค์แหน่เด้อ